สวัสดีค่ะ วันนี้พ่อพาไซคุงมากินซูชินะคะ ที่ร้านฮามาซูชิค่ะ มากินข้าวกับไซคุงนะคะ ตอนนี้ไซคุงกำลังกิน หนูกำลังกินอะไรครับลูกเนอะไข่ตุ๋นไซคุงกำลังกินไข่ตุ๋นค่ะ แล้วก็สั่งเมนูของเด็กมาด้วยค่ะ ก็คือเฟรนช์ฟรายกับน้ำโค้กค่ะ กินดีๆเด้อไซคุงเด้อ อย่าให้มันหกนะครับลูก อืมอ่ะกินไข่ตุ๋นอีกครับลูกอ่ะอ้ำอ้ำอ้ำลูกไข่ตุ๋นแล้วอ้ำอ่ะกินโค้กครับลูกดูดดีๆเด้ออ่ะดูดจุ๊ดจุ๊ดดูดจุ๊ดจุ๊ดอ่ะยกถ้วยครับเออยกถ้วยเก่งเก่งดูมีความสุขแท้เนาะกินไปเต้นไปนี่ฮะลูกดูดน้ำโค้กตลอดน้ำโค้กก็ไม่ลดลงเลย ขอน้ำชาจากพ่อด้วยอ่ะอืมป้าปากโอ้จ้ะหนูจะกินไข่ตุ๋นหนูจะยกไข่ตุ๋นกินไข่ตุ๋นคำน้ำโค้กคำพอพ่อป้อนดีใจเนาะหนูตักกินคำใหญ่ๆหน่อยสิลูก ขยันยกถ้วยกระดกแท้ ไหนแม่ขอดูหน่อยซิมีอะไรในถ้วยเนี่ย ไข่ตุ๋น น้ำจนหมดแล้วลูกเอ้ย หนูซดอะไรเนี่ย ทำท่าซดตลอด ท่ายกน้ำชาของสยาค่ะ ได้ใจมากเลย เหมือนยักษ์ละ กินน้ำชาหน้าเหมือนยักษ์เลยลูก เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ